โอ้สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศ ค่อนข้างสิเป็น มืดเป็นมัว เดี๋ยวเบิ่งท้องฟ้าสิฟ้าไหลลึดๆก้อนเมฆไหล มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นายามมื้อเช้าเวลาเช้าๆมารับอากาศ ที่ดี โอ้บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาหลังจาก เมื่อคืนฝนตก น้ำขึ้นอีก จักมื้อใดน้ำก็สิลด น้ำขึ้น มา <coughs> รับกลิ่นดอกบัว กลิ่นหอมของดอกบัวเลยพี่น้อง กลิ่นหอมอัน <coughs> หอมหวนของดอกบัว ดอกบัวมีกลิ่นหอม ดอกบัว กำลังออกดอก รุ่นที่สอง นี่ก็คือนาเฮาเอง นี่คือนาของเรา นี่บรรยากาศดีครับ ท้องฟ้า ก้อนเมฆไหลลึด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  พายุกับเขาดูดูพี่น้องพี่นี่ เขาแล้วเขาอีกนี่ก็ว่าตกก็ดีไปถึงวันที่สามสิบ ตกได้ตกดี พญวัด พญวัด จอน้ำไม่ใช่หน้าบ่ นี่บรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนตุลา โอ้เดือนนี้เป็นเดือนกันยานะพี่น้องเดือนกันยาลืม เดือนกันยาที่ยี่สิบหก บรรยากาศดีอากาศดี มารับอากาศยามเช้า บรรยากาศตอนเช้า ปลาเขา เขาก็เขียวงาม นี่เขาบ่ได้หว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องนี่เขาออร์แกนิก ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใช้ มาพี่น้องกินแลง อืมข้าวกับแกงปลาใส่บักอือ ใส่ฟักทอง อืมอยู่นำกันสองเท่า อืมตอนเท่านึง อันนี้ <coughs> แกงปลา ใส่บักอือปลาแกงปลาคอ อันนี้ทอดปลานิ่น ทอดปลานิ่นแก้วฟ้าผ่า เยี่ยมกันสองคน มามามา <coughs> มาได้พี่น้องเด้อกินนำกัน แซ่บๆ นี่ เดี๋ยวกินก่อนได้เวลากินแล้วจะฟัง <coughs> เลิกจัง <coughs> กินข้าวแกงอื้อ ไปสอดหอนเย็นเร็วหลาย จะไม่ได้สอดหอนมันเย็น เด้อพี่น้องให้กินข้าวแกงมือเนี่ยมันแรงใส่ แกงมือใส่ปลา ไปสดหอนๆมันเย็นแล้วเนี่ยไอ้ทวนๆอยู่นี่ คือผสมอ่อน ผมจะต้มน้ำเลย มั่วปะ เพราะว่า อันนี้ทอดปลาทอดปลานิ่น นี่แก้วฟ้าผ่าฝนตกไหม นี่แกงมือ เนี่ยคว้า ตัวละม้วน พอจะติดใจแกมอือก็ อย่าลืมมาเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม